หัวข้อเราวันนี้ก็คือเปลี่ยนสิ่งที่ชอบ เป็นสินค้าทำเงินบน eBay นะครับวันนี้ทุกคนลองนั่ง list ดูนะครับว่า เราชอบ อะไรบ้าง นะครับเราชอบอะไรบ้าง เราถนัด อะไรบ้าง นะครับเราถนัดอะไรบ้าง สินค้าที่ เราขายแบบประมูลเนี่ย นะครับ มันมีโอกาสที่จะจบสูงๆไหม นะครับก็มีโอกาส นะครับคราวนี้สินค้าที่มันจะจบสูงๆได้เนี่ย นะครับมันก็มีหลายปัจจัยเลยฮะ นะครับเหมือนที่ผมบอกเลย นะมันก็มีหลายปัจจัยนะที่จะทำให้เราจบ การประมูลสูงๆนะครับ ปัจจัยแรกเลย นะครับสินค้านั้นน่ะ คือเราต้องบอกก่อนนะครับว่าสินค้าประมูลเหมือนคุณรู้เลยว่าผมจะมาสอนเรื่องนี้เลยนะ <laughs> ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาส แต่ว่าเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าสินค้าที่เป็นของเก่าของสะสมครับมีสตอรี่มีเรื่องราว นะครับให้คนน่ะ จดจำ นะครับแล้วก็อ่าน นะครับแล้วก็อิน ไปกับ เรื่องราวกับสินค้าเรา สมมุตินะครับว่าถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีสแตมป์ นะครับสแตมป์ นะครับวันนี้คำถาม คนที่ถามมาก็คือเขาอยากขายสแตมป์นี่แหละผมก็เลยเอามาทำเป็นหัวข้อไลฟ์สดนะครับ คือเขาชอบสะสมพวกสแตมป์เก่าพระเครื่องเก่า นะครับ ถ้าคุณชอบแนวนี้ ถ้าคุณบอกว่าเราชอบแนวนี้ เราอยากขายแนวนี้ครับมันขายได้นะ แล้วคนที่ชอบสิ่งเหล่านี้ ผมว่าแน่นอนนะครับก็จะต้องมีความรู้ เนาะเกี่ยวกับสินค้าพวกนี้แน่นอนขอสรุปคำถามนี้แล้วกันว่ามีโอกาสที่จะจบสูงได้ นะครับสินค้านะ จบสูงได้ถ้าสินค้าเรานะครับมันมี จุดเด่น มีเอกลักษณ์มีความเป็นพิเศษ นะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง นะที่ทำให้คนรู้สึกว่ามันน่าจดจำแล้วก็มันน่า สะสมนั่นเองนะครับอันนี้ ผมว่าเอามาขายได้เลยเรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบ สะสมอยู่แล้วเนี่ยนะครับคุณลงทุนกับการสะสมไปเยอะพอสมควรนะครับเอามาเปลี่ยนเป็นเงินซะ ดีกว่า ลองเขียนออกมาครับทุกคนลองเขียนออกมา ว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันมีอะไรบ้างฮะนะครับเขียนใส่กระดาษเลย นะครับชีวิตเราชอบอะไรบ้างเอาสัก5สิ่งละกัน อะไรก็ได้นะ คุณอย่าคิดว่าสิ่งที่เราแบบว่าคิคุ คิดแล้วเอ้ย แบบนี้จะมี เรียกว่าเป็นสิ่งที่ชอบหรือเปล่า นะครับ ผมว่าคนเจน 90 เนี่ย นะครับ คนเจน 90 เนี่ยผมว่าต้องมีอะ ชอบสะสม นะครับ ชอบสะสมอะไรบ้าง อ่ะอันนี้เอาแบบเจนเก่าก่อนนะเจนรุ่นผมอ่ะคือ40ก่อนเมื่อก่อนคนยุค 90 สะสมอะไรบ้าง เอาเป็นของเล่นของที่ชอบ นะครับของที่ชอบเลยใครที่ดูอยู่นะครับพิมพ์มาได้เลยพิมพ์มาได้เลย ชอบอะไรบ้าง ชอบเกมตัวต่อ มันน่าจะเป็นเกมที่แบบเป็นเครื่องเล่น นะครับ แล้วมันก็จะมีแบบตัวที่คล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลื่อนลงมาลงมาลงมานะครับแล้วมันก็จะมาใส่ในช่องว่างช่องว่างช่องว่าง นั่นเขาเรียกว่าเกมอะไรฮะ นะครับเนี่ยนี่เห็นไหมได้ไอเดียละได้ไอเดียละ นะครับได้ไอเดียละเกม เอาเป็นว่า เครื่องเล่นเกมนะกันเครื่องเล่นเกมยุค 90 นะ เครื่องเล่นเกมแล้วกัน นะครับเกม ยุค 90 แล้วกัน นะครับ เอาเป็นของเล่นนะของเล่นก่อนของเล่นก่อนนะครับทามากอตเหรอ ทามากอตนะครับ ทามากอตนี่ 90 เหรอ นะครับ ไม่รู้นะมันน่าจะช่วงหลังแล้วมั้ง นะครับ เอาเป็นว่าอยู่ในยุคที่พวกเราเล่นแล้วกัน นะครับ พวกเราเล่นแล้วกัน นะครับมีอะไรอีกไหม เสื้อผ้าที่เป็นแบบว่าอะไรนะสกรีน คนดังครับยุคนี้หา เห็นน้อยนะครับเห็นน้อยนะ พวกแบบ เสื้อยืดข้างหลังสกรีนพี่เต๋าสมชาย นะครับ พี่มอส พี่อ้อมสุนิสา อะไรพวกเนี้ย นะครับเมื่อก่อนแบบ เสื้อพวกนี้เยอะมากนะแล้วก็มีคนชอบใส่มากนะ คนที่เราชื่นชอบเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ นะครับยังมีชีวิตอยู่ ดารานะ ครับพี่เบิร์ดยังอยู่ นะครับ พี่อ้อมยังอยู่ นะครับสอนรามยังอยู่ เต๋าสมชายยังอยู่ พี่แท่งยังอยู่ <laughs> นะครับ ประมาณเนี้ย แล้วพอคนพวกนี้ยัง active อยู่อ่ะ แล้วเราก็ยังชื่นชอบเขาใช่ไหมเราก็พยายามจะไปหาของสะสม ของคนพวกนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราสะสมเนี่ย นะครับเราเอามาเปลี่ยนเป็นเงินเอามาขายบน eBay ได้ กล่องเหล็ก D2B โอ้ใช่ใช่นะครับกล่องเหล็ก D2B บางคนชอบ นะครับชอบสะสมสแตมป์ นะครับสแตมป์นี่กว้างมาก นะครับไม่ใช่ของเก่าอย่างเดียวนะสแตมป์ท่องเที่ยว นะครับ สัตว์ต่างๆนะครับสัตว์ต่างๆ นะครับ อะไรอีกครับ วัด ต่างๆนะ อะไรอีกฮะ นะครับ รูป พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ราชการต่างๆเนาะของพระมหากษัตริย์ไทย นะครับ มีอะไรมาอีกไหม นะครับ มีของเล่นละมีสแตมป์ บัตรต่างๆบัตรโทรศัพท์ มีช่วงหนึ่งเราใช้บัตรโทรศัพท์กันเนาะ นะครับ ตั๋วรถไฟ ที่เป็นการ์ดแข็งๆนะเป็นกระดาษแข็งนะครับ นะเป็นกระดาษแข็ง แต่ของพวกนี้ผมจะบอกว่ามาทำเงินได้หมดเลย นะครับบัตรโทรศัพท์ก็พวกบัตร TOT อะไรที่แบบว่าเราใช้หยอดเราใช้ยัดไปในตู้แล้วก็โทรศัพท์ได้นะครับแต่ทุกวันนี้มันไม่มี นะครับมันไม่มีแล้วแต่ก็ยังมีคนสะสมอยู่ของพวกนี้เราเอามาเปลี่ยนจากสิ่งที่เราชอบเราสะสมบางคนชอบสะสมนะเก็บไว้เก็บไว้นะครับสะสมเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้คือวันที่เราสะสมเนี่ยเราสะสมด้วยความชอบบางทีเราไม่รู้หรอกครับ ว่าวันข้างหน้ามันจะมีมูลค่าตอนเหมือนเหรียญ รัชกาลที่9ตอนนี้เลยคืออะไรที่แบบว่าเป็นเหรียญ ที่ทำมาเฉพาะพยายามเก็บไว้เพราะว่าไม่มีแล้วไง ไม่มีแล้วไง นะครับเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะ มีมูลค่าไหมไม่รู้แต่ว่า เราอาจจะเก็บด้วยความชอบ ใช่ไหมครับด้วยความศรัทธา เก็บไว้ก่อนไงเก็บไว้ก่อน ประมาณนี้ นะครับ พอผ่านไประยะหนึ่งเวลาหนึ่งนะครับสิ่งของพวกนั้นกลายเป็นของเก่า กลายเป็นแลผ่านไป10ปี20ปี30ปี50ปี กลายเป็นของเก่าเฉย นะครับ กลายเป็นมีมูลค่าเฉย ใช่ไหม นะครับเมื่อก่อนเราไปสำเพ็งกันตอนกี่โมง ตอนตีสอง ใช่ไหมครับตอนตีสองเพราะว่าทางเข้าสำเพ็งอ่ะ เยาวราชอ่ะเยาวราชเขาขายอะไร นะครับดึกดื่นเที่ยงคืนเขานั่งขายอะไร <laughs> นั่งขายของเก่า เหรียญเก่า โถเก่าเบญจรงค์เก่า เฮ้ยภาพพวกนั้นผมยังอยู่ในความทรงจำ นะครับชอบไปเดินมากเลย เสียดายที่มันไม่มีแล้วอะครับ ในยุคสมัยนี้นะ เพราะว่าเขามองว่าบ้านเมืองมันไม่สะอาด นะครับ แถวสะพานเหล็กอย่างเงี้ยเราไปเดินแบบ ตีสองตีสาม ใช่ไหมเดินหาของเก่าเอามาขายอะ เมื่อก่อนนะ นะครับไปหาพวกชิ้นส่วนพวกคอมพิวเตอร์ ยุคแรกๆนะครับเสียดายนะทุกวันนี้มันไม่มีแล้วนะครับมันเป็นเสน่ห์เลยนะน่ะเทปเพลงนะครับใช่เทปเพลงไปคลองถม ใช่ใช่คลองถมอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าคลองถมนะ ไม่แน่ใจนะที่เยาวราชเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฮะตรงนั้นน่ะ นะครับคือมันยาวมากเลยมันเยอะมากเลยแบบ ตั้งแต่ยาวตั้งแต่สองฝั่งของเยาวราชยาวถึงนู่นเลยครับนู่นเลยสะพานเหล็กเลย สุดคลองสะพานเหล็กอะนะครับแล้วทางสนามหลวงก็จะมีคนขายของเก่าที่คลองหลอด นะครับที่คลองหลอด ยาวเหมือนกัน <laughs> ยาวเหมือนกันผมก็เลยจะบอกว่า สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราสะสมสิ่งที่เราเก็บไว้อะนะครับ วันนี้มันมีมูลค่านะ มันมีมูลค่าเราสามารถเอามาเปลี่ยนเป็นเงินเอามาขายบน eBay ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดกลางคืนบางทีมันก็อาจจะหมดไปละ อย่างพิษณุโลกเนี่ย นะครับ ตลาดริมน้ำอ่ะตลาดริมน้ำตลาด ถนนคนเดินอ่ะ เมื่อก่อนก็มีทุกวันเลย นะครับ ก็ด้วยสภาพการมันเปลี่ยนไป นะครับ เหลือวันเดียว คือวันศุกร์นะครับถนน ทุกวันศุกร์ก็จะมีคนที่มาขายของแบบเป็นถนนคนเดิน นะครับทุกวันศุกร์เลยก็จะมีคนขายตั้งแต่ของเก่าของใหม่ของกินของขนมโบราณอะไรไม่รู้มาขายกันเต็มหมดอะ คือใครก็มีอะไรก็เอามาขายอะแบกระดินแบบ ไปยาวเลย นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแพ บ้านคนน่ะ นะครับ เป็นเอกลักษณ์พิษณุโลกเลยเสียดายที่ตอนนี้เขารื้อทิ้งหมดแล้ว นะครับคนที่อยู่บนแพเขาก็ขึ้นมาบนบกหมดแล้ว เสียดาย นะภาพความเก่าๆก็ไม่มีละ ประมาณนั้น นะครับ แล้วคนที่เขาอยู่แพเขาก็ขายข้าวด้วยนะขายข้าวไข่เจียวขายข้าวอะไรแบบคนไปเดินตลาดคนเดินตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย นะครับเราก็แวะกิน ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบภัตตาคาร ดูหรูหราขึ้น นะครับ มีนายทุนเข้าไปจับจองมากขึ้น นะครับสิ่งเก่าๆก็เปลี่ยนไป นะครับเหลือแต่ภาพทรงจำ นะ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าเวลาคนไปพิโลกอ่ะคนก็จะไปตามหาโปสเตอร์พวกนั้นอ่ะ พวกโปสเตอร์พวกโปสการ์ดพวกนั้นอ่ะ นะครับโปสการ์ดเรือนแพเก่าๆอ่ะ เพราะฉะนั้นใครผ่านไปพิโลกอย่าลืมแวะ ไปหาซื้อมาเก็บไว้นะนั่นคือสภาพเมืองเก่าพิษณุโลกเลย ตอนนี้ไม่มีแล้วมันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับโปสการ์ด ต่างๆ นะครับถ้าคุณมี นะครับถ้าคุณมีคุณสามารถเอามาเปลี่ยนเป็นเงินได้ เห็นไหมเห็นไหม นะครับบน eBay นะ นะครับว่าแล้วไง มี นะครับนี่เป็นไงฮะ นี่เป็นเทป นะครับ ปิดไปก่อนนะครับนะเผื่อเป็นร้านลูกศิษย์นะ มีไหม ขายแพงไหม แพงนะแพงนะ นะครับเป็นไง ของเก่า นะครับ นี่โอ้นี่เพิ่งลงไปด้วยฮะเพิ่งลงไปเลย นะครับ อันนี้โซนี่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ อันนี้ รุ่นนี้นะครับโซนี่รุ่นนี้โด่งดังมาจากหนังเรื่องหนึ่งนะแต่มันก็มีออกมาเป็นพวกซาเบล พวกโซนี่วอล์กแมนอะไรพวกเนี้ย นะครับนี่แฟนพันธ์แท้นะ นะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับโหขายกันเท่าไหร่อะเนี่ย200เหรียญ นะครับ ธรรมดาซะที่ไหนอะนะครับธรรมดาซะที่ไหนอะนะครับ มีไหมพวกคุณมีไหม นะครับเนี่ยถ้า มีก็ อย่าเก็บไว้อะนะครับอย่าเก็บไว้นะ ครับเอามาขายเอาธรรมก๊อตนะลองดูนะ มีไหม มีนี่นะครับ นะ สัตว์เลี้ยงยุคคนของคนยุค 90 เนี่ย นะครับธรรมก๊อต เห็นไหมครับว่ามันมีของที่เป็นของที่เราชอบนะครับ เยอะแยะมากมายเลย นะครับ เยอะแยะมากมายเลยฮะ เพราะฉะนั้นนะครับเราแค่เปลี่ยนจากสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราสะสม นะครับมาเปลี่ยนเป็นเงิน เนาะแค่นั้นเอง ผมมั่นใจเลยว่า ยังมีคนที่สะสมของพวกนี้ นะครับ อีกเยอะในประเทศไทยเพียงแต่ว่า อาจจะไม่รู้ตัวว่าต้องเอาไปขายที่ไหน นะครับ ขายได้ยังไงวิธีการขายยังไง เนาะ ทุกคนสามารถที่จะเอามาเปลี่ยนเป็นเงินได้นะ พวกกลุ่มสินค้าประเภทหินก็ขายได้ฮะ นะครับเนี่ย นะหินสะสมหินแบบ โอ้นี่คนไทยขายนะ 1,500 เหรียญ นะครับ หินทิเบตแต่ยังขายไม่ได้นะ ครับ กลุ่มนี้ก็น่าสนใจนะใครที่ชอบสะสมหินพวกนี้ นะครับลองดูก็ได้พวกโอ้อันนี้เข้าขาย niche market เลย นะครับ นะใครหาได้นะหรือว่าใครมีนะ เนี่ยครับเมื่อก่อนเนี่ยของพวกเนี้ยเนี่ย นะครับมันจะมีอยู่แถวที่พี่พันธิดาบอกเลยคือแถว คลองหลอดนะครับแถววรจักรสะพานเหล็กคลองถมอะไรพวกเนี้ย นะครับเนี่ยใครที่เคยไปซื้อสมัยนั้นนะครับแล้วยังเก็บสะสมอยู่เนี่ยเห็นไหม เอามาขายทำเงินดีกว่า นะครับเก็บไว้ก็เก่าเปล่าๆนะฮะ นะครับ ขายบน ebay เลย โอเคไหม นะครับสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณสะสมเอาไว้นานๆนะครับลองดูบางทีของพวกนั้นน่ะอาจจะมาช่วยคุณในตอนนี้ก็ได้ นะครับลองเอามาขายก่อนเพราะว่าการขายบน ebay เนี่ยนะครับยังไงคุณก็เริ่มต้นฟรี อยู่แล้วนะครับฟรีอยู่แล้วไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับแค่คุณสมัครเป็นสมาชิกเสร็จคุณก็สามารถลงขายได้เลย นะครับ เนาะอ่ะใครที่ ชื่นชอบ นะครับ ไลฟ์สดแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนอยากจะ ลงมือทำ นะครับอยากจะ เริ่มต้นขายสินค้าบน ebay แล้วแต่ยังเริ่มต้นไม่ถูกนะครับไม่รู้จะไปยังไง นะครับ ไม่มีใครบอก นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ตามนี้เลย นะใครสนใจก็ทักมาที่ LINE นี้เลยครับ LINE นี้เลยนะครับนะมีทั้งคอร์สออนไลน์คอร์สตัวต่อตัว นะครับ ใครสนใจคอร์สไหนทัก มาปรึกษาฟรีก่อน นะครับมาปรึกษาฟรีก่อน นะว่า eBay เหมาะกับเราไหมเหมาะกับคุณหรือเปล่า คุณชอบมันจริงๆไหมมันเป็นแนวไหนมานี่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาติดตามรับชมไลฟ์สด สวัสดีครับ